มา เราลองให้ เอ ไอ Demo สั่งงานกันเองดูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นวิดีโอฉบับสั้น มันมันบอกมันทำเสร็จแล้ว มันถามว่าอยากให้ Quick Demo ไหม ผมก็บอก go go เลย เอาเลยมานะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่ามันจะทำยังไง เรามี tmux อยู่ฝั่งขวานะครับ มีทั้งหมด สาม pane หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ ผมทำให้มันเขียนโปรแกรมคุยกันเองนะครับ บอกมี incoming สอง อัน inbox clear นะครับ ผมทำ inbox ให้ agent แต่ละตัวคุยกัน แต่ผมให้มันออกแบบกันเองนะ ให้มันเลือกกันเองนะครับ มันก็พยายามส่ง message มาว่าแมวเฮ่มาที่ตัวที่ หนึ่ง นะครับ บอกว่า you are agent หนึ่ง Claude create file contribute contribute agent หนึ่ง แล้วก็บอกว่าให้ทำอะไรนะครับ อันนี้ก็ทำโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า Codex ทำเสร็จแล้ว เอ้ยไม่ใช่ทำเสร็จทำเร็ว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทำเหมือนกันนะครับ อันนี้เขียนไฟล์และ agent หนึ่งทำอะไร อันนี้ก็คอยดูฝั่งซ้ายก็คอยดูนะครับว่าทำอะไร สาม task sent to parallel waiting for inbox messages นะครับ อันนี้ Claude Code เอ้ยเหี้ยอันนี้ Codex agent สาม อันนี้ agent สอง ดูนะ
เสร็จแล้วค่ะ
คนนี้บอกเสร็จแล้วอ่านออกเสียงมาด้วย คนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว อ่า อันนี้มันรอรับ ข้อความอยู่นะ ลองดูว่าฝั่งซ้ายมันจะทำยังไงครับ ฝั่งซ้ายก็บอกว่า อุ้ยไม่เห็นอะไรเลยนะ Let me check agent progress มันก็เริ่มมาเช็คแล้วว่าแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แล้วมันก็บอกว่า มันเห็นแล้วว่า would you like to run following command นะครับ need to write parent git work team metadata เป็นทำอันนี้ มันส่ง message มา กด Y มาละ ไอตัวซ้ายเนี่ยสั่งขวานะครับ จริงๆมันควรจะ auto ทำอะไรได้ แต่ว่าตอนนี้ config ยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับ มันก็เลย มันก็เลยต้องคอยคุยกันเองนะครับอันนี้ก็จะคอยมาเช็ค ก็จะเปลืองโทเค็น แต่ต่อต่อไปมันจะ smooth แต่ตอนนี้แม่งคุยกันเองเรียบร้อย <laughs> เราไม่ได้คุยกันใน sub agent ด้วยนะ คุณมาคุย multi agent ตัวนี้จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ต้นแบบต้นแบบ ทีนี้ context หมดแล้ว ฝั่งนี้ก็ทำไปนะครับ ก็ demo เป็นประมาณนี้ก่อนนี่ compact แล้วส่งตัว Y มาละนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปอ่ะเราจะทำ option นี้ให้มันพอดีโดยที่แบบมันทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเลยว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะให้มันทำ self iteration แบบ team iteration เองว่าควรจะ improve ตัวเองยังไงนะครับ อันนี้เป็น demo ที่ เอ ไอ มันเริ่มเขียนเองแล้ว อันนี้ เอ ไอ มันทำเองหมดเลยนะครับ แต่ผมออกแบบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนท้ายมันจะจบยังไงนะครับ